กันตอนจบของกรรมฐานสี่สิบ คือได้แก่อรูปสี่ คำว่ารูปนี้ก็หมายถึงว่าการพิจารณาไม่มีรูป เพราะนั้นว่าพระกรรมฐานสี่สิบไม่จบกันวันนี้ อรูปสี่ก็ได้แก่รูปฌาน ที่เคยทราบกันอยู่แล้วว่าบุคคลใดท่านได้รูปฌาน และถ้าเวลาจะตายทรงจิตอยู่ในรูปฌานตายแล้วก็เป็นอรูปพรหม อย่างกับท่านอาจารย์ทั้งสองขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือท่านอาราธดาบสและท่านอุทกดาบส ทั้งสองท่านในเวลาจะตายท่านเข้าฌานเป็นอรูปฌาน เพราะเวลานั้นคำว่านิพพานยังไม่มี ต่อเมื่อองค์สมเด็จพระจินสีทรงค้นคว้าถึงอริยสัจ พบอารมณ์ของพระนิพพานแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จึงได้ทรงระลึกถึงท่านอาจารย์ทั้งสองว่าหากว่าท่านอาจารย์ทั้งสองผู้ทรงอรูปฌาน ถ้าฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระพิชิตมารเพียงโดยย่อเพียงจบเดียวไม่ต้องมาก ก็จะได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลทันที ทั้งนี้เพราะว่าอรูปฌานมีอารมณ์ละเอียดคล้ายๆพระนิพพาน แต่ได้ว่าท่านอาจารย์ทั้งสองเป็นอรูปพรหม เป็นพรหมที่หาอายตนะสำหรับเห็นและสำหรับฟังไม่ได้แล้ว สมเด็จพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงพระดำริว่าอาจารย์ของเราทั้งสอง เป็นผู้ชิบหายจากความดีเสียแล้ว คำว่าชิบหายจากความดีก็หมายถึงว่าไม่มีโอกาสที่จะรับความดีต่อไป ต้องเป็นพรหมอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะหมดกำลังของฌานก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ เป็นที่น่าเสียดายคนที่จะได้บรรลุมรรคผลก็ไม่ได้ สำหรับสำหรับอรูปฌานนี้ถ้าหากว่าบุคคลทั้งหลายผู้มีความฉลาด ในการปฏิบัติแต่ทรงจิตถึงอรูปฌาน และก็ใช้วิปัสสนาญาณขององค์สมเด็จพระพิชิตมารเข้าช่วย ก็มีเวลาไม่ช้าก็จะได้สำเร็จอรหัตผล ถ้าสำเร็จเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไปก็จะได้ปฏิสัมภิทาญาณ จัดว่าเป็นฌานที่มีความสำคัญมาก ในยามปกติองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงใช้ เวลาที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจะทรงดับขันธ์เข้าสู่ทัพปรินิพพาน ก็ทรงเริ่มเข้าตั้งแต่ฌานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่เป็นรูปฌาน ห้าหกเจ็ดแปดเป็นอรูปฌาน เมื่อจิตเข้าถึงอรูปฌานมีอารมณ์ละเอียดระงับทุกขเวทนาได้ถึงที่สุดจิตนั่งจิตมีความสบาย เพราะว่าทุกขเวทนาทางกายไม่สามารถจะรบกวนใจได้ เมื่อทรงอยู่เมื่อจิตมีความสบายเต็มที่องค์สมเด็จพระมหามุนีก็ถอยลงมาอยู่ในฌานสี่ของรูปฌาน ซึ่งเป็นฌานที่จะพึงออกจากกาย หลังจากนั้นดวงหทัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ ก็เคลื่อนออกจากพระวรกายไปสู่พระนิพพาน ยุ่งไหม พอฟังอย่างนี้รู้สึกว่ายุ่งไหมที่พูดมาแล้วพูดเป็นสำนวนตำรา ฟังแล้วอยากจะหลับ แต่ท่านอยากจะหลับหรือเปล่าก็ไม่ทราบเพราะเวลานี้คนพูดอยากจะหลับ เพราะมันเพลีย เอาแต่ก่อนจะหลับก็พูดกันเสียจบเสียก่อน ก็เรียกว่าฟังคนอยากจะหลับพูดก็แล้วกัน มาพูดถึงการปฏิบัติในรูปฌาน เรื่องการปฏิบัติในรูปฌานจนถึงต้องถึงวิปัสสนาปฏิสัมภิทาญาณ วันนี้คงไม่มีเวลาพูดหรือจะมีเวลาก็ไม่ทราบ ถ้าไม่มีเวลาจะพูดแล้วก็อยากจะรู้ก็ไปดูโน่นสมาบัติแปด ซึ่งมีคัดเศษอยู่แล้ว ถือว่าสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปดก็ได้พูดถึงปฏิสัมภิทาญาณไปเลย เพราะตามธรรมดาถ้าพูดส่วนใดพูดทั้งฌานโลกีก็ยังพูดทั้งฌานโลกุตระไว้ด้วย เพื่อเป็นการช่วยให้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความสนใจจะได้หาได้ง่ายๆไม่ต้องไปวิ่งไปหาใหม่อีกชิ้นหนึ่ง สำหรับอรูปฌานนี่มีสี่อย่างคือหนึ่งอากาสานัญจายตนะ พิจารณาอากาศ สองวิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ สามอากินจัญญายตนะพิจารณาว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ สี่เนวสัญญานาสัญญายตนะ เป็นตัวจบ นี่ว่าในเมื่อว่ารู้แล้วว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือก็เลยทำเป็นคนที่มีสัญญาหรือไม่มีสัญญาร่วมกัน จะว่ามีความจำไอ้สัญญาแปลว่าความจำจะว่ามีความจำก็ไม่ใช่ไม่มีความจำก็ไม่ใช่คือใจไม่ติดอะไรทั้งหมด สำหรับที่ท่านฝึกอรูปฌานสี่ ก็เพราะว่าเป็นคนที่เห็นว่าขึ้นชื่อว่ารูปเป็นปัจจัยของความทุกข์ ทุกข์ทั้งหลายแหล่ที่มันจะเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปเป็นสำคัญ ความหิวเกิดขึ้นก็เพราะรูป ความหนาวความร้อนความกระหายใดๆเกิดขึ้นก็เพราะรูป ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นก็เพราะรูป การถูกนินทาว่าร้ายการสรรเสริญเยินยอความสุขความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นก็เพราะรูป ในการตายที่เข้ามาถึงก็รูปรูปมันตาย เป็นอนุว่าอาการที่เป็นปัจจัยของความทุกข์ทั้งหมดที่ไม่เกิดขึ้นกับเราก็เพราะอาศัยรูปเป็นสำคัญ ถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรมาหิวอาหาร ถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรมาปวดอุจจาระปัสสาวะ ถ้าเราไม่มีรูปจะเอาอะไรมามีความรู้สึกว่าหนาวว่าร้อน ถ้าเราไม่มีรูปจะเอาความป่วยไข้ไม่สบายมาจากไหน ถ้าเราไม่มีรูปจะเอาความตายมาจากไหน เป็นอันว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่เจริญอรูปฌานนี้ท่านเป็นคนไม่ต้องการรูป เห็นว่ารูปเป็นโทษ นี่คล้ายอารมณ์พระอรหันต์ไหมบรรดาท่านทั้งหลาย ได้จะพูดกันไปจริงๆแล้วก็บางทีบางคน เมื่อทำเข้าถึงจุดนี้ก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ เพราะอะไรเพราะเนวสัญญานาสัญญายตนะ มันก็ได้แก่สังขารุเปกขาญาณ มีสภาพเหมือนกันแต่ว่าท่านไม่ตัดจริงท่านเฉยเอาเฉยๆคือไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ตัดไม่ได้สังหารศัตรูให้พินาศไป เป็นแต่เพียงว่าศัตรูจะมายังไงก็ช่างฉันไม่เปิดประตูรับเท่านั้นเอง เมื่อศัตรูคือกิเลสมันก็คอยอยู่หน้าประตู ถ้ามีโอกาสออกไปหามันเมื่อไรมันก็ฟัดเมื่อนั้น ฉะนั้นที่ท่านที่ทรงในรูปฌานยังไม่ใช่พระอรหันต์เพราะเป็นฌานโลกี อารมณ์ฌานโลกีนี่นี่มันมีการขึ้นการลงสุดแล้วแต่ร่างกายอย่างหนึ่ง สุดแล้วแต่กำลังใจอย่างหนึ่งยังต้องระมัดระวัง เหมือนกับคนที่เกาะที่จับเสือกดคอเสือเข้าไว้ หรือว่ามัดเสือเข้าไว้ถ้าเผลอเมื่อไรมือหลุดด้วยที่มัดหลุดเสือกัดตายเมื่อนั้น เป็นอันว่าฌานโลกีไว้ใจอะไรไม่ได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเมื่อทรงศึกษากับท่านอาราธดาบสและอุทกดาบสท่านก็ได้สมาบัติแปดเหมือนกัน แต่พระองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงพิจารณาแล้วว่าโอ๋หนอสมาบัติแปดที่เป็นฌานละเอียดจริง แต่ก็ยังไม่ยิ่งไปกว่า กี่อำนาจของกิเลส ยังไม่สามารถจะตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้ยังมีปัจจัยแห่งความเกิดยังไม่พ้นทุกข์ ยังไม่เป็นเหตุให้เกิดความจริงเหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังได้ทรงลาท่านอาจารย์ทั้งสองไปแสวงหาด้วยพระองค์เอง จึงได้มาใหม่คืออริยสัจสี่เป็นเครื่องตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร นี่ฟังไปแล้วก็ระวังให้ดีนะเพราะคนพูดง่วงนอน ความจริงไม่ได้ง่วงมันเพลียจัดวันนี้มันร่วมงานมันหนักกลางคืนก็ไม่ค่อยได้หลับ มีเวลาหลับไม่เต็มชั่วโมงดี ที่แล้วมามาตอนนี้หนังตาบนมันก็หนักหนังตาล่างมันพุ่งไปหนังตาบนมันกดลงมา แต่ก็พยายามแข็งใจพูดมันจะไปท่าไหนกันบ้างก็ไม่รู้ ตอนนี้เราก็มาพูดกันถึงอาการของฌานสี่เวลามันไม่มากนัก ได้ความจริงมากไม่มากก็ไม่เป็นไรแค่แนะนำกัน ผลที่จะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ท่าน และผลไม่ใช่อยู่ที่คนพูดคนพูดมีหน้าพูดคนฟังมีหน้าที่รับฟังฟังแล้วปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัตินั่นก็เรื่องของท่าน หรือว่าท่านนำไปปฏิบัติได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของคนพูด แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงตรัสว่าอัคขาตาโรถาคตา ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกเท่านั้นเมื่อบอกแล้วท่านทำตาม ถึงขั้นมันก็มีผลท่านทำตามไม่ถึงขั้นนั้นมันก็ไม่มีผลก็ไม่ทำตามเลยก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมาเลย เป็นอันว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัย ที่มีความดีหรือไม่มีความดีได้มันอยู่ที่ตัวท่านเป็นผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่อยู่ที่คนสอนคนสอนเป็นเพียงชี้แนวทางเท่านั้น และแนวทางการสอนนี่ก็เป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดตั้งแต่ต้นมานะไม่ใช่ของผมเลย ผมเอาของพระพุทธเจ้าท่านมาพูดให้ฟังแต่พูดละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ไม่รู้ถ้าพระพุทธเจ้าพูดเองท่านพูดดีกว่านี้มาก ทีนี้ก็มาคุยถึงตัวของฌานเลยนะ อากาสานัญจายตนะฌาน ก่อนที่จะเจริญอรูปฌานโอ้ลืมบอกไปนิดหนึ่ง ว่าอรูปฌานสี่นี้เป็นกรรมฐานกลาง คือกรรมฐานกลางจะใช้ได้แก่คนทุจริตมีอยู่สิบอย่าง คือหนึ่งปฐวีกสิณธาตุดิน สองอาโปกสิณธาตุน้ำสามวาโยกสิณธาตุลม สี่เตโชกสิณธาตุไฟ ห้าอากาศกสิณอากาศธาตุหกอาโลกสิณแสงสว่าง เจ็ดอากาสานัญจายตนะ แปดวิญญาณัญจายตนะ เก้าอากินจัญญายตนะสิบเนวสัญญานาสัญญายตนะ สิบอย่างนี้เป็นกรรมฐานกลางไม่เลือกจริตของบุคคล บุคคลที่จะมีจริตอย่างใดก็ตามสามารถปฏิบัติได้ผลเหมือนกันหมด ความจริงพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสไว้ทุกอย่าง สำหรับกรรมฐานที่เหมาะกับจริตในหกอย่างนั้นมีเป็นกรรมฐานสามสิบกอง แต่ได้ว่าสำหรับ นอกจากสามสิบก็อีกสิบพระพุทธเจ้าทรงวางไว้บอกว่าทุกจริตปฏิบัติได้อันนี้เป็นความรอบคอบของพระองค์ ก็อย่าพูดกันไปเลยอยากจะรู้เรื่องจริตก็ไปดูคัสเสจริตก็แล้วกัน เดี๋ยวเสียเวลาเปล่า มีการที่จะเจริญอรูปฌานนี้ต้องได้กสิณอย่างใดอย่างหนึ่งเสียก่อนอย่างเดียวแบบศึกษาในทิพยจักขุญาณ ไม่ต้องได้กสิณมากเอากสิณอย่างเดียวแต่ความจริงได้กสิณอย่างเดียวหรือกสิณสิบกองนี่มันก็เท่ากันผมไม่เห็นมีอะไรยาก แต่คล่องแค่กองเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งอีกเก้าอย่างมันก็กล้วยน้ำว้าสุก ถ้าเดียวเดียวมันก็ได้อารมณ์มันเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันแตกต่างแต่สีและลักษณะเท่านั้น ไอ้แบบที่เรากินข้าวเป็นที่อย่าง เขาจะใส่จานมาแล้วก็กินได้ใส่ชามมาแล้วก็กินได้ใส่โถมาแล้วก็กินได้ใส่กระโถนมาแล้วก็กินได้ใส่กระมังมาแล้วก็กินได้ มันก็กินได้อาการกินมันเหมือนกันแปลกกันแต่ภาชนะเท่านั้น ในกสิณสิบอย่างนั้นก็เหมือนกันอารมณ์มันทรงตัวอย่างเดียวกันแปลกแต่แต่ว่านิมิตที่จะปรากฏเท่านั้นเองมันของกล้วยกล้วย นี่การชำนาญในกสิณหนึ่งแล้วก็ต้องชำนาญในกสิณอีกเก้าด้วยรวมเป็นสิบ ถ้าปล่อยทอดทิ้งไว้โดยไม่สนใจคิดว่าเก้าอย่างไม่มีความหมาย ผมไม่ว่าท่านโง่หรอก แต่คิดว่าท่านฉลาดไม่พอ ก็ทำอย่างเดียวมันยาก ถ้าต่อไปไม่ง่ายใช้เวลาน้อยกว่าทำอย่างเดียวคล่องตั้งเยอะแยะ ถ้าอย่างเดียวคล่องจริงๆเข้าฌานออกฌานได้ตามสบายจะเมื่อไรก็ได้แล้วก็ อีกเก้าอย่างนะความจริงผมให้เวลาอย่างมากๆสักสิบวันไปไง มันไม่ถึงไม่ถึงนะ วันหนึ่งก็หวบภาพไปตั้งดีไม่ทีจบเลย ที่เขาทำกันจริงๆนะ ที่ผมเคยบอกให้เวลาไปเดือนสองเดือนผมก็พูดส่งไปสำหรับคนขี้เกียจ แต่คนขยันเอาจริงเอาจังแล้วว่างพรวดพลาดพรวดพลาดพรวดพลาดที่วันเดียวละสิบอีกเก้ากองไม่ได้เหลือเลยมันก็เป็นอารมณ์มันเดียวกันมันไม่มีอะไร แบบกินข้าวนั่นแหละมันจะมาชามแบบไหนก็ช่างมันเถอะว่ากินเหมือนกันตักเข้ามาใส่ปากเคี้ยวๆกลืนมันก็หมดเรื่อง ไอ้ภาชนะนี่เราไม่ได้กินเข้าไปด้วยนี่ อันนี้สำหรับกสิณก็เหมือนกันอารมณ์มันอย่างเดียวกันมันจะแตกต่างกันยังไง ถ้าพูดกันไปจับกสิณกองใดกองหนึ่งขึ้นมาตามที่คล่องแล้วจับนิมิตขึ้นมาให้ทรงฌานสี่ จะไปบ่นว่ายากนะถ้ายากแล้วมันแย่มันใช้ไม่ได้ ถ้ายังกสิณยังยากอยู่อย่ามาหยิบอรูปฌาน เมื่อจับภาพกสิณเพ่งกสิณนิมิตถึงฌานสี่ทรงตัวมันก็ทรงอยู่แล้วอ่ะ คล่องนี่มันนึกอะไรปั๊บเดียวไม่เสียเวลาแม้แต่ครึ่งวินาทีปรากฏชัด เพิกภาพกสิณหายไปปฏิบัติในอากาสานัญจายตนะ จับอากาศขึ้นมาแทน ถือว่าอากาศนี่กว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดไม่ได้ชั้นใด ไอ้ร่างกายของเราที่จะเกิดเนี่ยมันก็หาที่สุดไม่ได้ฉะนั้นเหมือนกัน ฉะนั้นร่างกายนี้นั้นถือว่าเป็นศัตรูใหญ่สำหรับเราเราไม่ต้องการมันอีกอย่าลืมนะว่านี่ผมผสมวิปัสสนาด้วยนะ ว่าไปเลย กินทีเดียวไม่ต้องไปเติมน้ำปลาไม่ต้องเติมน้ำส้มไม่ต้องเติมน้ำตาลนะใส่มันไปพร้อมไปเลย เห็นว่าร่างกายของเรานี่มันก็มีสภาพกว้างใหญ่ไพศาลในการเกิด ถ้าเรายังเกาะติดอยู่ในมันอยู่ เรายังมีความพอใจอยู่ในมันในมันอยู่มันก็เกิดแบบนี้ให้เป็นทุกข์แบบนี้ อยู่ตลอดกาลตลอดสายเราไม่ต้องการ เราจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มีสภาพเหมือนอากาศ คือมีอารมณ์ว่างจากจิตของเราเราไม่ต้องการร่างกายอีก ร่างกายอย่างนี้ไม่เอาอากาศมีความกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดไม่ได้ชั้นใด เราก็ไม่ต้องการอากาศไม่ต้องการร่างกายเหมือนกับอากาศในอากาศที่ไม่มีก้อนดินฉะนั้น ไอ้ร่างกายเหมือนกับก้อนดิน ความรู้สึกเราเหมือนกับอากาศ เราก็ถือว่าอากาศในวงการอากาศนี้ที่ในจิตใจของเราไม่มีก้อนดินร่างกายติดใจอยู่ เท่านี้ ให้จิตทรงสี่เป็นอาชานสี่เป็นเอกตารมณ์ตัววันเดียวก็ได้ ไม่ใช่วันเดียวละคราวเดียวครั้งเดียวตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงสิบนาทียี่สิบนาทีก็แป๋วแล้ว อารมณ์มันทรงตัว จิตมันทรงจนตั้งอาการชินจะอยู่จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปไหนมาไหนก็ตาม จิตใจไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเสียแล้ว เราไม่สนใจร่างกายเหมือนกับเราไม่สนใจอากาศ เพราะอากาศในความจริงเราไม่ได้สนใจมันมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อในอากาศที่ไหนยังไงเราไม่รู้ เราไม่เคยสนใจไปแล้วก็อยู่มาเรื่อยๆไปชั้นใด อารมณ์ใจที่ผูกพันในอากาสานัญจายตนะก็เหมือนกับใจที่ผูกพันอยู่ในอากาศคือมันมีสภาพว่าง รวมความความต้องการในร่างกายไม่มีอีกต่อไปขึ้นชื่อว่าร่างกายที่เป็นวัตถุธาตุอย่างนี้จะไม่มีสำหรับสำหรับจิตเรา เราจะปล่อยจิตของเราให้ว่างเคว้งคว้างอยู่ในอากาศซึ่งไม่เกาะอยู่กับกาย เท่านี้ ไม่มีอะไรยาก และในเมื่ออาการอย่างนี้คล่องโอ้โหใจคล่องจริงๆเอาอย่างช้าที่สุดก็สามวันมันก็คล่อง ความจริงมันคล่องตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าฌานสี่มันทรงตัว ไอ้ฌานแปดนี่นี่มันไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ฌานแปดฌานเปิดหรอกมันฌานสี่ คือจับอารูปให้ทรงอยู่ในฌานสี่ไอ้ฌานจริงๆก็ฌานสี่นั่นเองแต่จับส่วนที่ไม่มีรูปเท่านั้น นี่พูดกันตามแนวปฏิบัติ นี้ต่อไปก็วิญญาณัญจายตนะไอ้วิญญาณนี่ก็ถือว่าความรู้สึก ถ้ายังมีร่างกายอยู่เพียงใดก็มีความรู้สึกห่วงว่ามันหิวมันร้อนมันหนาวมันกระหาย มันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้แต่งตัวอย่างนั้นแต่งตัวอย่างนี้จึงจะเหมาะสม ไอ้วิญญาณความรู้สึกนี่ตัดไปเสียบอกอย่าไปยุ่งกับร่างกายของมัน ร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างของมันเถอะ มันจะกินเชิญมันกินไปก่อนมันจะนุ่งผ้าเชิญมันนุ่งไปก่อนมันจะโพกหัวเชิญมันโพกไปก่อน เท่าที่มี เท่าที่หาได้ไม่กระเสือกกระสน เพราะอะไรเพราะว่าชิ้นชื่อความรู้สึกทางกายนี้ไม่ได้มีประโยชน์ เพราะอะไรเพราะว่าจะปรนเปรอร่างกายมันจะเพียงใดก็ตามทีมันก็แก่มันก็ตายอยู่เท่านี้มันก็มีทุกข์ ถ้าเราไปสนใจมันมากเกินไปมันก็ไม่พ้นจากความทุกข์เพราะไม่สามารถจะหลีกเล่นมันได้ นี่ก็เลยทำใจไม่สนใจกับความรู้สึกทางกายที่เรียกกันว่าวิญญาณเสีย มันจะรู้สึกยังไงก็ช่างเพราะมันใจไม่เอาด้วยแล้ว แกอยากจะนุ่งกางเกงสวยๆแกก็ไปหาเอาสิฉันไม่ไป แกอยากจะกินหมูเห็ดเป็ดไก่ก็เชิญไปหาเอาฉันไม่ไป ในเมื่อใจมันไม่ไปที่อย่างเดียวกายมันจะไปได้ยังไง ก็รวมความว่าทำลายความรู้สึกทางกายเสีย ด้วยกำลังใจที่เรียกว่าวิญญาณคือความรู้สึก เอาความรู้สึกอันนี้ที่ที่เกิดขึ้นมาจากจิตใจเข้าประหัตประหารความรู้สึกทางกายที่เรียกว่าวิญญาณเกาะกาย ไม่สนใจในกายไม่สนใจในความต้องการของวิญญาณคือความรู้สึกนั่นอีก ที่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภัย ทำอันตรายแก่ความสุขแก่จิตไม่เอาแล้วปล่อยไปเสีย นี่ต้องจับภาพกสิณเพื่อให้ทรงกันก่อนนะ ทุกฌานจะทำที่ไร อย่าทำคราวใดก็ตามต้องจับภาพกสิณให้ทรงขึ้นก่อน เพื่อเป็นการซ้อมกำลังสมาธิของจิต เมื่อกำลังของกสิณทรงตัวดีแล้วตอนนี้ก็เอาละก็ว่ากัน ว่ากันยังไงก็ว่ากันเลย ว่ากันส่งเดชไปตามที่ว่าเนี่ย ต่อมา ฌานที่สามอากินจัญญายตนะที่ตรงนี้ก็จับภาพกสิณให้ทรงตัวซะก่อนเรื่องภาพกสิณนี่ทิ้งไม่ได้ จะเป็นกสิณอะไรก็ไม่ว่าทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้มีเมื่อภาพกสิณปรากฏแล้วก็ถอนภาพกสิณทิ้งใช้อารมณ์ ความคำว่าไม่มีปรากฏขึ้นกับจิต มองไปดูในอากาศอะไรมันมีบ้าง ในอากาศเบื้องว่างบ้างเปล่าไม่มีอะไรเหลือเลย ตอนนี้หันเข้ามาดูสัตว์และบุคคลและวัตถุต่างๆที่เกิดมาในโลก มันก็มีสภาพว่างเหมือนกับไม่มีอะไรในอากาศ เพราะมีคนคนมันก็ตาย มีสัตว์สัตว์มันก็ตาย มีอาคารบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนมันก็พัง จะมีต้นไม้ต้นไม้มันก็ตายไอ้ที่มันมีขึ้นไม่ขาดสายเขาก็สร้างขึ้นมาใหม่ของเก่ามันหมดแล้ว ในเมื่อเราไม่พอใจในร่างกายเสร็จแล้วก็เอาจิตไม่เข้าไปยึดถืออะไรทั้งหมด ถือว่าโลกนี้ทั้งโลกที่เป็นวัตถุที่ปรากฏและเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ปรากฏ เรากำหนดจิตว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลย เอ้ความจริงนี่มันก็คล้ายวิปัสสนาญาณมันเฉียดกันนิดเดียว ห่างกันชั่วเส้นผมผ่าสิบหก ในเมื่อมีอารมณ์ชินอย่างนี้แล้วจิตมันก็มีสุขยิ่งขึ้น อะไรที่มันปรากฏขึ้นมาก็ถือว่ามันไม่มีแล้ว อยากกินก็ช่างมันอะไรก็ช่างมันให้ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เหมือนกับบ้านเช่าที่เราอาศัยชั่วคราว ถ้ามันจะพังก็เชิญพังต่อไปมันก็พังหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ โอ้ยเหมือนวิปัสสนาญาณเปียบ ต่อไปตัวท้ายตัวนี้ชำนาญแล้วตั้งตั้งนิมิตกสิณขึ้นมาจับอารมณ์จิต เมื่อมีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ แล้วเราจะมีจิตผูกพันมันทำไมต่อไป มันหนาวมันร้อนมันเย็นมันสบายไม่สบายมันหิวมันก็หายอาศัยร่างกายเป็นสำคัญ แล้วก็ทำใจเป็นสุขเสียคือไม่สนใจกับทางกายต่อไป ที่ได้กล่าวว่าเป็นคนมีสัญญาคือความจำก็เหมือนว่าเป็นคนไม่มีความจำ จะจำจะเจำมันทำไมเดี๋ยวมันก็พังหมด เหมือนกับคนที่มีความรู้สึกว่ากางเกงตัวนี้มันผุแล้วเดี๋ยวมันก็ขาดหมด เราก็หากางเกงใหม่ต่อไปที่มันมีสภาวะดีกว่านี้ ไอ้ความสนใจในกางเกงตัวนี้มันก็ไม่มีมันสนใจกางเกงตัวหน้าคือความว่างจากจากสภาพจากขันธ์ห้าคือร่างกาย ความรู้สึกอย่างนี้ถ้ามีขึ้นมาเมื่อไร แล้วก็ทำใจให้มันทรงตัว อยู่ในฌานสี่เป็นนั้นว่าสมาบัติแปดนี้ในรูปฌานสี่อรูปฌานสี่ ถ้าเราทำได้เข้าถึงที่สุดพอเป็นเป็นพระอนาคามีแล้วก็ได้ปฏิสัมภิทาญาณ และการเป็นพระอรหันต์นั้นมันเป็นของไม่ยากถ้าถึงอนาคามีได้ฌานแปดแล้ว แต่ความจริงท่านที่ปฏิบัติได้สมาบัติแปดไม่เห็นมีใครค้างอยู่ขั้นพระอนาคามีเลย ถ้ามาปฏิบัติวิปัสสนาญาณยังไม่เคยเจอประวัติ เพราะอารมณ์ใจของฌานแปดในรูปฌานสี่นี้มันเหมือนกับวิปัสสนาญาณขาดอยู่ตัวตัดกันห้าจริงๆนิดเดียวเท่านั้น ถ้าเจอวิปัสสนาญาณไม่นานนักก็สำเร็จอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลที่พร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณอรบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่าน เวลาที่แนะนำกันมันก็หมดแล้วอยากจะทราบรายละเอียดก็ไปดู คาเศษที่มีไว้ที่ว่าว่าตั้งแต่ฌานหนึ่งถึงฌานแปดมีสามเศษ ประโยชน์ก็จะมีกับท่านวันนี้ขอลาก่อนเพราะเวลาหมดแล้ว ขอความปรารถนาสมหวังตามที่ท่านตั้งใจเพื่อนิพพานจงสำเร็จแก่ทุกท่านสวัสดี